เรามีหมู่บ้านเป้าหมายทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้านครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านในเรื่องนี้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนไปในเรื่องอื่นๆในเรื่องของขยะนะครับจะทราบว่า นั้น ขณะนี้เทศบาลนคร ได้รับงบประมาณนะครับติดเชื้อในเขตเทศบาลนครอุดรธานีซึ่งขณะเราก็ได้ขับเคลื่อนในเรื่องไปด้วยนะครับในเรื่องของนี้เราก็ได้มีการประชุมเชิญท่านผู้ว่าลือในเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ในปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำภูมาประชุมด้วยตัวเองแล้วบึงกาฬ หนองคายแล้วก็เลยนะครับท่านรองมาประชุมได้ประมาณสามร้อยล้านนะครับในเรื่องของงบยุทธศาสตร์ปุ๊บให้เปลี่ยนงบประมาณที่มีการซ้ำซ้อนในบึงกาฬซึ่งขอไปสองทางปรากฏว่าทางหลวงที่ได้รับซ้อนกันโดยงบยุทธศาสตร์จังหวัดไปทำท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดได้รับทราบดังนั้นเราก็ได้มีมาตรการอื่นๆนะครับก็เป็นประเด็นที่จะต้องมาทบทวน ในในแผนงานในปีต่อๆอีสานตอนอีสานตอนเรามีหมู่บ้านเป้าหมายทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้านครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้าน